อ้าว ถ่ายทอดสดแล้ว ตายแล้ว เอาละจ้ะ ครั้งแรกในการถ่ายทอดสด ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก ครั้งหลังงงๆ นี่จ้า ข้างนอก นอกบ้าน นอกบ้าน นั่นก็คือกระท่อมน้อยของเรานะคะ กระท่อมน้อยกลอยใจ อันนี้ก็คือซากปรักหักพังของใบเตยที่เอามาจากไทยนะคะ น่าสงสาร ว้าย ตอนนี้กำลังมีอาการหน้ามืดตาลายนะคะ เพราะว่ากำลังสร้างคลิปอย่างรุนแรง <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง 389 ท่าน <laughs> ไม่มีสักท่านเลย <laughs> เนอะ เอาละจ้า สวัสดีจากสวีเดนนะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ สวัสดีวันเสาร์ตอนช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้ช่วงเวลา 5 โมงครึ่งจากสวีเดนนะคะ ก็ใกล้เทศกาลนะอีสเตอร์ หรือว่าเทศกาลกินไข่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมีการขายเครื่องดื่มยอดฮิตของสวีเดน นี่จ้า ชื่อ Påskmust นะคะ แล้วก็ดอกไม้ในประจำหน้าอีสเตอร์นะจ๊ะ ดอกทิวลิป <laughs> สวยมากๆ ก็กลิ่นดอกไม้นะคะ หอม ชื่นใจ นี่คือดอกไม้ประจำหน้าอีสเตอร์นะคะ แล้วก็เขาก็จะมาตั้งวงกินไข่กัน ไข่ต้มนะคะ หมายถึง ก็จะอาจจะมีไข่ต้มแล้วก็บีบคาเวียร์ หรือว่าบีบมายองเนส แล้วก็โรยด้วยไข่ปลาคาเวียร์ โอ้ อร่อย <laughs> ทำไมก็บีบมายองเนส ผ่าครึ่งไข่ต้มนะคะ แล้วก็บีบมายองเนสใส่ แล้วก็ใส่กุ้งตัวเล็กอะค่ะ ของที่นี่ใส่ข้างบน อร่อยเหมือนกัน แล้วก็จะมีลูกชิ้นของสวีเดนนะคะ ที่เป็นอาหารหลักอะว่างั้นเถอะ ก็เหมือนบ้านเราอาหารหลักก็น่าจะตามงานที่มีแบบเทศกาลอย่างเงี้ย มันก็ต้องขาดไม่ได้ขนมจีนน้ำยาเขียวหวานมั้ง ขนมจีนน้ำยาป่า โอ้ยพูดแล้วน้ำลายแตก อยากกิน สวัสดีทุกคนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะที่ไทยที่นี่ อากาศ-2 องศา แต่ข้างนอกไม่ลื่นเท่าไหร่นะคะ ข้างนอกไม่ลื่นเท่าไหร่นะคะ เมื่อ2วันที่ผ่านมาลื่นลื่นนะคะ ลื่นจนแบบว่าเดินเร็วกว่าผิดปกติว่างั้นเถอะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าข้ามขั้นในการเดินนะคะ ลื่นไปเลย โอ้ยเดินตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อันตราย เนื่องจากมันลื่น ข้างล่างมันก็จะเป็นน้ำแข็ง ข้างบนก็จะเป็นหิมะปกคลุมอย่างเงี้ย เวลาเหยียบปุ๊บลงไปก็ เราไม่เห็นไง ชีวิตของคนอยู่เมืองนอกเนาะเป็นอย่างนี้แหละ อยู่เมืองไทยก็ลมนะ อยู่เมืองนอกก็มีสิทธิ์ลื่นง่ายกว่าเดิม แนวนั้น อยู่ที่ไหนก็ลื่นว่างั้น <laughs> โอเคค่ะ มาไลฟ์เล่นๆนะคะ ไปแล้วไปแล้ว ไปหารักแท้ก่อน เปล่าจะไปนั่งดื่ม อร่อยมาก